สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บขอต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับและอยู่กับเราในรายการคุยก่อนลุย
ครับผม คุยก่อนลุย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง
Spider-Man 2 นะครับวันนี
ครับผม
้
ก็เป็นเกมเรียกว่าเป็นเกมแห่งปีเลยนะ เกมนี้เพราะว่าจริง Spider-Man เนี่ยทุกภาคได้รับ
อืม อืม
กระแสตอบรับดีมากนะครับ
อ่า
ทุกภาคเลย
แฟนๆทั่วโลกแหละเกมนี้
ก็ ใช่ใช่แล้วก็เหมือนทุกคนอ่ะชอบเพราะว่า gameplay สนุก
อืม
ภาพสวยเนาะ
ใช่
ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันคร่าวๆ
ใช่ ก่อนที่เราจะไปเล่นจริงกันในวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้นะครับ
เรื่อง ยี่สิบ ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีเกาะบอกเพื่อนด้วยนะครับเป็นไลฟ์วันแรกเลย
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้
ในช่อง Facebook
ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันในคลิปนี้กันบ้าง
ได้
เนาะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของตัวเกมนี้กันก่อนนะครับ ก็ Marvel Spider-Man ชื่อมันชื่อเกมคือ Spider-Man เลยใช่ไหม Spider-Man สอง
Spider-Man สอง ใช่ใช่
นะ ก็
มันจะไม่ใช่ภาค Miles Morales คือแต่ว่าอ่าถ้าทุกคนดู
อ่าโอเค
trailer แล้วเนี่ย ภาคเนี้ยจะเป็น Spider-Man สองตัว
อืม
ก็คือ
อืม
Peter Parker กับ Miles Morales
อ่า
นะครับ ก็อ่าจากที่ดูเนี่ยมันจะสลับกันเล่นได้
อื
ก็คือเราเล่นเล่นเป็น
ม
Peter Parker อยู่นะครับ แล้วก็สลับไปเป็น
อืม
Miles Morales แต่ทีเนี้ยยังไม่รู้ว่ามันจะสลับได้ตลอดไหม
อ๋อ อาจจะเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงไปใช่ไหมอ่า
หรือ หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอ่าเนื้อเนื้อเรื่องว่าเอ้ยช่วงนี้เราจะเล่นเป็นไมล์ช่วงนี้เราจะเล่นเป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์อย่างนี้นะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเอ่อภาคเนี้ยตัวองค์กรร้ายหลักๆเลยคือ
อืม อืม โอเค อ่า
The Hunt
อ๋อ
นะครับ The Hunter
The Hunt
ก็คือบอสก็คือ Kraven The Hunt
อ่า น่าจะเป็นแบบ
นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าใช่ last boss ไหม
ยังไม่ใช่บอสสุดหรอก
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบเขาเรียกว่ากี้กี้ใน map ก็น่าจะเป็นลูกน้องของพวกนี้ถูกไหมจากจากที่เราได้ดู
ใช่ใช่ใช่
trailer มา
ใช่ครับ
ซึ่งในแนวเกมในภาคเนี้ย มันถือว่าเป็น Open World ไหม
เป็นเป็นคือเป็น Open World Spider-Man เนี่ยจะเป็น
เป็น Open World ใช่ไหม
Open World ตลอดอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าที่คนชอบเนี่ยก็เพราะว่าแม่งเป็น
อืมอืม
Open World
อืม
เกมแรกๆก็ด้วยนะ เพราะว่า
อ๋อ
เวลาแบบมันยิงยายไปไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราแม่งเหมือน
อืมอืม
Spider-Man อันนี้คือแบบตอนเล่นเลยนะแล้วคือภาพแม่งจะว้าวมาก
อ่า อืม
ทีเนี้ยอ่าของภาคนี้เนี่ยมันจะมีระบบเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือจะจะบินได้
อืม
คืออย่าอย่าเรียกว่าบินแล้วกันเรียกเรียกว่าล่อน
อ่า มันมันเหมือนเป็นเป็นตามชุดของตัว Spider-Man
ใช่ใช่ก็คือชุดแต่ละชุดไม่เหมือนกัน
เองด้วยใช่ไหม อ่า
นะครับ
ทีนี้พอบอกว่าเป็น Open World เนี่ย เดี๋ยวหลายๆคนจะงงว่า เฮ้ย แล้วมันสามารถสำรวจได้ทุกที่เลยไหม หรือว่ามันเล่นไปตามเขาเรียกว่าไปตามเนื้อเรื่องไปตามเส้นเส้นตรงไหม
ทุก ทุกที่ทุกที่
สามารถสำรวจได้หมดเลยอ๋อ
ใช่ก็คือสมมุติว่าเราทำ Story Mode อยู่ แล้วเราจะมาทำ
เออ
Side Quest ก็ได้ เพราะว่าแต่ละ
อ่า
Side Quest อ่ะจะปลดล็อกของต่างกัน
อืมอืม
เช่น skill
อื ม
หรือชุด Spider-Man ต่างๆ ก็คือหาได้จาก
อ่า
Side Quest นี่แหละ
พวกนี้จะอยู่กับตาม side quest
ใช่
ที่เพื่อนๆจะได้เล่นในภาคนี้เนาะ
ใช่ครับ แต่ว่า
ก็
ทีเนี้ยแบบส่วนตัวนะคือ side quest ของ Spider-Man อ่ะอ่าก่อนหน้านี้แล้วกัน มันค่อนข้างแบบน่าเบื่อนิดๆเพราะว่าแม่งเหมือนกันหมด
อืม อืมอืม อ
เออ แต่ว่าถ้าแบบเล่นไปตาม
ื ม
story หรืออะไรเงี้ยแม่งสนุกมาก
อืมอืม
อืม
อ่ะก็เดี๋ยวที่มาที่ไปประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าอย่างปอมเนี่ยเล่นมาก่อนหน้านี้ก็คือเป็นภาคเอ่อ
Miles Morales
Miles Morales เนาะก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าเดี๋ยวภาคเนี้ย นายจะเป็นคนขับอ่านายเป็นคนขับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะเรื่อง
<laughs> ได้
gameplay ของภาคนี้กันก่อนเพราะว่า รอบเนี้ยมันมาที่ พี เอส ห้า ด้วยไง
อืมใช่ใช่
อ่า รอบก่อนมันจะเป็น พี เอส สี่ ถูกไหม
ใช่
พอมารอบนี้เป็น พี เอส ห้า แน่นอนว่า งานภาพกราฟิกต่างๆเนี่ยหรือฉากต่อสู้ต่างๆมันดีขึ้นหลังจากที่เราดู
อืม ใช่
trailer เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวไปตรงที่ รายละเอียดของฟีเจอร์ในเกมนี้
โอเค
อืม
คือคือตัวฟีเจอร์
อืม
อ่ามันจะมีคือสไปเดอร์แมนเนี่ยฟีเจอร์มันก็คือท่านั่นแหละท่าแบบ
อ่า
อ่าการการล่อนไม่ใช่มันจะเป็นเหมือนแบบการล่อนหรือตอนต่อสู้อะไรเงี้ยการใช้ใยมันจะมีเหมือนแบบ
Spider Sense อะไรพวกนี้ปะ อ๋อ อ่า
power boost
เออ
คือถ้ามึงกดติดแต่แม่งกดยากมาก
อ๋อ
คือ combo ของ Spider-Man แม่งกดยากจริงๆ
อืมอืมอืม
เออคือแบบเล่นมาแม่งเอาจริงมายังแบบกดกดไม่ค่อยโดนหลายตัวเลย
อืม อันนี้คือความยากของเกมถูกไหม
ใช่
อ่า
จริงๆยากสุดน่าจะเป็นแค่เรื่อง combo นั่นแหละเพราะว่า
อื ม
อ่าตัวเกมอ่ะมันก็ไม่มีอะไรแม่แล้วแม่งมี Spider Sense อีกคือแม่งหลบได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อ่าอ่าแต่ว่าไม่ใช่ว่าอย่างอย่างตอนกูเล่นฮอกวอตส์เนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบเป็น
เออค่อนข้างเกมค่อนข้างง่าย
sense มาให้เราดูแต่แม่งมาเร็วมากเหมือนกันไหม
อืม เหมือนกันเหมือนกัน
คือมันไม่ใช่แบบ Spider Sense มาเฮ้ยแล้วเราจะ
มีเวลาหลบ
กดได้เลย แม่งแบบวิเดียวอย่างเงี้ยถูกไหมเออมันแล้ว
เออ ใช่ใช่มีมีเหมือนกันเหมือนกัน
ความตื่นเต้นจากฉากในเกมด้วยหรือเปล่าเออ
แต่ ใช่ใช่แต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่อ่าตัวที่เราสู้ด้วยถ้าสมมติตัวจอกจอกเงี้ยก็หลายวิหน่อย
อืม ก็
Spider Sense เออแต่ถ้า
อ๋อแต่ถ้าเป็นแบบมาเป็นบอสเลย mini boss เลยก็อ่า
เออ ใช่ก็ก็จะเร็วหน่อยอืม
โอเค แล้วแววๆมาในภาคนี้ก็คือมันมี ตัวเวนอม
ใช่
โผล่เข้ามาในภาคนี้ด้วย
เพราะว่าคือจากที่เห็น
อืมอืม
เห็นเลยนะก็คือจริงๆ trailer แรกอะแม่งที่แบบคนแม่งว้าวมากๆคือมันจะเป็นสไปเดอร์แมนเอ่อปีเตอร์กับไมล์แม่งยืนอยู่ตรงถนนเลยแล้วก็มองเข้าไปในในเหมือนแบบซอกตึกเป็นเงาดำๆแบบออกมาคือทุกคนแม่งรู้หมดว่าเป็นเวนอม
อืมอืม อืม อืม อ่า อ่า
เออแต่ทีเนี้ยคือภาคเนี้ยแม่งพอเป็น gameplay ออกมา gameplay trailer แม่งโชว์ให้มึงเห็นเลยว่า symbiote อะแม่งเข้าในตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์
เข้าในตัวปีเตอร์ปาร์เกอร์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะได้เล่นเป็นสไปเดอร์แมนที่มี
ใช่
symbiote
ใช่ แล้วคือแบบจากที่ดู
นะ
gameplay คือแม่งโคตรเท่
อืม
แม่งเท่มาก แล้วแบบพลังแม่งแบบไอ้นี่มาก
ใช่
แต่ทีเนี้ยพอ trailer หลังๆออกมา
อืม
มันจะเป็นเอ่อเวนอมที่ เป็นถ้าถ้าในในตอนการ์ตูนเนี่ยก็จะเป็นพวกบู๊กที่มันตัวใหญ่ๆ
อืม อืมอืม
แต่ทีเนี้ยอ่าจากที่อ่านอ่านมานะ
อืม
อันนี้ไม่ชัวร์นะ
อืม
จะเป็นแฮร์รี่ออสบอร์น
อ่า
ที่เป็นคนรับ symbiote แล้วเป็นวีนอม
ที่เป็นกรีนกอบบิน
อ่าใช่ แต่ว่าในเกมนี้น่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นเวนอม
นะ อืม อ่าแต่แฟนแฟนมาเวลเออแฟนสไปเดอร์แมนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าคือ symbiote เนี่ยมันเข้าหลายตัวเข้าหลายร่างเข้าเยอะมากเดี๋ยวไปเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็
ใช่ แม่งเยอะมาก อืมอืมใช่
ในภาคนี้คือคนว้าวเพราะว่าหนึ่งหนังหนังของ Spider-Man ด้วยก็จะมีเวนอมเข้ามาด้วยเกี่ยวเกี่ยวข้องกันคือมันก็จะอิงกันเล็กๆน้อยๆนะสำหรับหนังแล้วก็หนังกับเกมเนาะทีนี้มาเรื่องของชุดกันบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ อืม อืม ใช่ โอเค
ในภาคนี้ชุดมันออกมาเยอะเหลือเกิน
ใช่ชุดเนี่ยจะมีประมาณอ่าหกสิบห้าชุด
อืมหกสิบกว่าชุดเลย
นะครับ ใช่หกสิบกว่าชุดแต่ละชุดก็คืออ่ารู้สึกว่า skill การใช้เนี่ย skill ของแต่ละชุดอาจจะต่างกัน
โอ้โห
แล้วก็ชุดเนี่ยจะอิงมาจากทั้ง comic
อืม
ทั้งแบบที่มีสไปเดอร์แมนมาหลายๆอย่างเนี่ยจะอิงมาจากจากอันนั้นเลย
อือหือ อืม
ทีเนี้ยอ่าเขาก็บอกว่าจากหกสิบห้าชุดเนี่ยมึงสามารถ custom ชุดสไปเดอร์แมนได้อีก
โอ้โห
แบบประมาณสองร้อยกว่าแบบก็คือสีตรงนี้ตรงนี้เปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า เข้าใจ
ใช่
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดแม่งหกสิบกว่าชุดเนี่ย ซื้อแผ่นเนี้ยแม่งคุ้มแน่ๆเพราะว่า
ใช่
อย่างที่บอกคือชุดเนี่ยมันจะได้มาก็คือทำ side quest ถูกปะ
ใช่ใช่
ซึ่ง side quest หกสิบชุดแม่งเออแม่งเยอะนะ
side quest หรือว่า story อะไรเงี้ยเออคือแม่งเยอะทีเนี้ย
แล้วมา custom ได้อีก
เออถ้าของภาคเก่าๆเนี่ย อ่าชุดเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีผลอะไรกับกับการเล่นก็คือชุดแค่เปลี่ยนเออชุดแค่เปลี่ยนแต่ว่าไม่ได้มี
อืม อ๋อเท่อย่างเดียว อ่า
skill อะไรเพิ่มขึ้นมา
อ่าอ่าเข้าใจ
เออแต่ว่าภาคเนี้ยเห็นเขาบอกว่าแต่ละชุดก็เหมือนมี skill บวกขึ้นมาอันนึงเพิ่มเพิ่มืเติมเพราะว่าอ่าภาคเนี้ยพอไมล์
อ ม
มอราเลสกับปีเตอร์บาร์เกอร์แม่งเจอกันอ่ะ
อืมอืม
มันเหมือนน่าจะมีตัวละครตัวหนึ่งมาที่เหมือนแบบสามารถสร้างสิ่งของอ่ะให้ใช้ได้
อื
ก็อย่างเช่นพวกแบบอันนี้จากใน
ม
trailer นะก็จะเป็น
เป็นเพื่อนมันปะ
เออเพื่อนมันแหละ
อ่า ถ้าถ้าใครดูหนังก็เป็นในตัวหัวโล้นนั่นแหละ
เออใช่น่าใช่แล้วก็เหมือนสร้างอุปกรณ์
เออถูกไหมเออ
gadget มาให้แบบเอาไว้แบบเหมือนอ่าถ้าถ้าจากที่เห็นนะอันนี้จะเป็นอันใหม่เลยก็คือ
อืมอืมอืม อืม
สร้างใยขึ้นมาแล้วก็เอาไว้เดินได้
อ่าในมุมในมุมแบบเหมือนแบบว่าไปสืบความลับอย่างงี้ป่ะ
ไปเออไปไปแบบเหมือนเข้าฐานอะ
อ่าแล้วก็ยิงแล้วก็เดินแล้วก็อ๋อ
เออแล้วก็แล้วก็เดินย่องบนนั้นเพื่อแบบเก็บเก็บ
อืมอืม
stealth ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออภาคแรกๆอาจจะไม่มี
อืมอืมอืม อืมอืม
เออทีนี้อ่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องอะไรวะลืมเลยอ๋อชุด
ชุดชุด <laughs> คือชุดสไปเดอร์แมนอ่ะถ้าใครเป็นแฟนเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าชุดเขาเยอะมากออกมาในแต่ละภาคเนี่ยก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ เปลี่ยนชุดอืม
ใช่ไหม ซึ่งตามในหนังเนี่ยชุดของเขาก็แต่ละชุดเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันไปอืมอย่างชุดของปีเตอร์ปาร์เกอร์ชุดคลาสสิกเขาก็ธรรมดาไม่มีอะไร
ใช่ใช่ อืมอืม
แล้วพอมาเป็นชุดที่แบบว่าเออ
ที่โทนี่สร้างให้ปะเออ
เออโทนี่สร้างให้แม่งมีไอ้ข้างหลังอะที่เป็นขาแมงมุมอะไร
ก็มีเออใช่ ขาแมงมุมอันนี้อันนี้ก็จะมีให้เล่นเหมือนกันขาแมงมุม
มีมีให้ด้วยใช่ไหมเออแล้วก็สายฟ้าอีก
อืมใช่
ใช้พลังสายฟ้าได้ใช่ไหมแล้วก็มีอะไรอีกอะ มีบินได้อีก
อ่าใช่มีตรงนี้ตรงแขน
เออกางใยตรงแขนตามตามใน comic ส่วนทีเนี้ยส่วนของไมล์มอราเลสอะคือด้วยความที่ว่าชุดเขามันล่องหนได้ปะ
น่าจะได้นะเพราะว่าเห็นเห็นใน gameplay
เออชุดชุดมันเหมือนมันมันล่องล่องหนได้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งกิมมิคที่มันทำให้เกมเนี่ยน่าน่าเล่นมากขึ้น
มันล่องหนได้ใช่ ใช่
นะแล้ว งานภาพอ่ะ
โหภาพ
อย่างที่บอกมัน
โหดแน่นอน
มันลง PS5
ใช่แล้วก็ลง
เออ
PS ห้าอย่างเดียวด้วยลง
อืม
PS ห้าอย่างเดียวคืองานภาพอะโหด
อืมอืมอืม เป็นเหมือน exclusive ของ Insomnia เขาเลย
ใช่ใช่ก็คืองานภาพอะเขาบอกเลยว่าแบบมันโหดมากๆ
อืม
เพราะว่า อ่าเหมือนตัวเกมเนี้ยจะเป็นเกมระบบใหม่
อืมอืมอืม
นะครับที่เป็นของของ Play Exclusive พี เอส ห้า คือเป็น
อืมอืม
อ่า PlayStation Studio ทำด้วย
อ่า
ใช่
แล้วได้จัดไอ้นี่ไปหรือยัง ชุดชุด bundle ของ
หรือว่า
Spider-Man Limited อ่ะ
ยังเลย
เฮ้ยโห
คือจริงคือจริงๆอ่ะอ่าพวกตัว bundle อ่ะมันจะเป็นดิจิตอลไงมึง
อืมอืม อ๋อ
ทีเนี้ย อันนี้แผ่น Spider-Man อ่ะ
แม่งขายเออ
แม่งราคาไม่ตกเว้ย
อ่า
คือสมมุติตอนนั้นกูซื้อมา
อืมอืม
พันสามกูขายต่อพันสองอ่ะ
เออเออเออ
เออแต่แบบเล่นแล้วอ่ะเออคือราคามันไม่ตกใช่ก็เลยไม่อยากซื้อ
เออเออเข้าใจเข้าใจ คือ
bundle
อืมอืมเป็นเกมที่น่าเล่นแหละนะ
อืม อืมเพราะว่าจริงๆชุดอ่ะ คือมึงไม่ต้อง bundle หรอก
เออ
ข้างในมันก็มีให้แบบเยอะอยู่แล้วอ่ะอืม
เออ เออ แล้วก็ต่อมาเลยที่แตกต่างจากภาคก่อนก็คือในระบบของ map หรือก็แผนที่
อ่าโอเค <coughs> ตัวแผนที่เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นสอง map
อืม
อยู่ในเกมเดียวเลยคืออ่าจะเป็นควีนกับบรูคลิน
อืม บุกลินอ่า
ใช่แล้วก็เอ่อพวกรายละเอียดอ่ะเขาบอกว่าเขาทำมาเหมือนเลยนะ
อืม
คือเหมือนในการ์ตูนเลยนะเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันจะมีแบบพวกย่านที่เป็นบ้านอะไรเงี้ยที่มันดูธรรมดาเนี่ย
อ่าใช่ใช่
คือภาคเก่าๆอ่ะมันจะไม่ค่อยมีมันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นตึกเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าสไปเดอร์แมนมันต้องมันต้องแบบ
อ่า มันต้องไต่ตึกใช่ไหมเออ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็เหมือนจะทำเป็นแบบเหมือนเป็นที่แบบเป็นบ้านคนอาศัยเป็นแบบมีแม่น้ำใหญ่ๆคือมึงสามารถแบบเดินทางได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็รู้สึกจะมีเอ่อพวก
อ่า
เหมือนน่าจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนให้ให้เก็บของอะอยู่ตามแบบตึกสูงๆเลยเป็นสัญลักษณ์
อื มอื
อันนี้คือเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะจากที่เขาบอก
มเข้าใจเข้าใจ อ่า
เออ
แล้วมาพูดถึงตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่ออกมาใน trailer กันบ้างก็คือไอตัวกิ้งก่า
กิ้งก่าลิซ่า
ลิซ่า ตัวนี้อ่ะแม่งคือออกมาอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอกับแม่ง
ใช่
นะและ gameplay ก็ดูเดือดเอาเรื่อง
ใช่
นะแล้วก็ ตัวภาพภาพในของในเกมเนี่ยแม่งก็อิงจากใน comic ค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่
ถูกไหมในในในสไปเดอร์แมนนะเนาะก็ประมาณนี้
คือคือตัวร้ายเนี่ยจากจากที่แบบดูหรืออ่านอ่านอ่านมาเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีเอ่อที่ที่เห็นเห็นเลยคือลิซาร์ดคาเวน
อืม อืม
เอ่อแล้วก็มิสเตอร์เนกาทีฟ
อ่า
ที่เป็นคนคนเอเชียมิสเตอร์เนกาทีฟที่ที่เห็นใน
อ่าเป็นคนเอเชีย
trailer เลยนะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีแบ็คแคท
อ่า
โพเลอร์สกอร์เปียน
อ่า แบ็คแคทนี่ก็เป็นตัว
อ่าทอมสโตน
อ่าอ่า
ตัวตัวเป็นตัวผู้หญิง
อ่าอ่า
อืมประมาณนี้
อืม
แต่ว่าคือไอ้พวกเนี้ยที่ที่อ่านอ่านมา confirm เนี่ยก็คือ confirm แค่มิสเตอร์เนกาทีฟ
อื
อันเนี้ยชัวร์
ม
วีนอมคาเวน
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับ รายละเอียดที่ Insomnia ได้ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกัน
อืม
เนาะก็เกมเนี่ยถูก ประกาศเปิดตัวเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็รอเล่นอยู่
ใช่
ซึ่งนี่ก็เข้าเดือนตุลาคมละ อีกแค่ไม่กี่วันเราก็จะได้เล่นกันแล้ว
อีกไม่กี่วันใช่
ซึ่งในภาคเนี้ยถามมึงเลยดีกว่าว่า รออะไรในเกมตัวนี้ เหมือนกับว่า
คือ
เอ้ย กูอยากจะ
อยากอยากจะแบบ
อยากเออเสพตรงเนี้ย เข้าใจปะ
มึงเชื่อเปล่าว่าอันเนี้ยเป็นประสบการณ์การเล่นที่ดีมากของของ
อืม
Spider-Man คือ
อืม
อ่าการที่มึงแบบสวมบทเป็นสไปเดอร์แมนอะแล้วมึงแบบ
อ่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ของเรา
เออเป็น open world อะ
เออ
คือแม่งสนุกมากครั้งแรกที่กูเล่นสไปเดอร์แมนคือแม่งว้าวจริงๆเว้ย
เออ อืมอืมอืม
คือมันดีดีแบบดีแบบนั้นเลยอะแบบ
เข้าใจเข้าใจ คือแม่งเป็นฮีโร่ที่เราชอบชื่นชอบด้วยใช่ไหมเออ
เออใช่คือจริงๆกูอะชอบสไปเดอร์แมนมากแล้วคือแบบแม่งเท่มากการที่มึงแบบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออ่าพอเล่นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะรอบรอบเลนส์อะ
เออ อืมอืม อืม อืมอืม
เออมันสนุกนะเว้ยเกมเนี้ยใช่
อ่ามันเป็นสายแบบเกมแบบรอบเลนไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นแอคชั่นจ๋าๆอ่า
คือคือจะ action ก็ได้เว้ยแต่ว่าคือพอ action อ่ะมึงมันคือการแบบให้คนมันลุมมึงเลยอ่ะ
อ๋อ
คือเออคือแบบทุกตัวแม่งจะวิ่งเข้ามาหามึงแล้วมึงก็สู้กับแม่งไปอะไรเงี้ย
เออ เอองี้ต้องเปิดต้องเปิดโหมดแบบโหมดโหมดต่อสู้
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> เหมือนในหนังเนี่ยเปิดโหมดต่อสู้
อืมอืม
อ่ะแล้วก็ความยากง่ายของเกมนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ความยากง่ายสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นซีรีส์ของ Spider-Man เลยแล้วสามารถมาเล่นซีรีส์นี้เริ่มเนี่ยกูว่า ไม่น่าจะยากนะ
คือมันมันมันไม่ยากเว้ยแต่อย่างที่บอกว่าความยากของเกม
หรือปะ อืม
Spider-Man แม่งคือการกด
อืม
combo
อ
กดืท่าคือมึงปุ่มมันเยอะมากแล้วคือแม่งสอนมึงมาทีเดียวเลย
ม อืมอืม อืมอืมอืม
คือเหมือนมึงจะต้องแบบคือพอมึง
ต้องไวนิดนึงอ่ะ
เออคือคือเหมือนมึงต้องจำให้ได้อะเออแบบจะกดอันนี้กดอันนี้กดอันนี้อะไรเงี้ยแล้วคือท่าแม่งเยอะ
อ่าเข้าใจเลย อืม
เออแต่เห็นเขาบอกว่าอันเนี้ยภาคเนี้ยจะมีเป็นการกดอ่าเหมือน
อืม
skill
อ่า
เออเหมือนแบบเก็บ skill มาน่าจะเหมือนเกมพวกสาย Souls ที่มึงเล่นอ่ะเก็บมา
เออเออ
up ได้อะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่า ก็เป็นฟีเจอร์ที่มาใหม่เนาะ
ใช่จริงๆอยากอยากจะแบบแนะนำมากๆนะใครที่แบบสมมุติว่ายังไม่รู้จะเล่นเกมอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมเกม
อืม อืมอืม
Spider-Man อ่ะแม่งถึงออกกับเครื่องทุกๆเครื่องมาตลอด
เออ
เพราะเกมแม่งกระแสตอบรับแม่งดีจริงๆเว้ยแล้วแม่งสนุกมาก
ใช่ใช่ เออก็เป็น
แล้วก็ลองซื้อมาเล่นได้แล้วก็ตอนขายอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าราคาแผ่นไม่ตกเยอะ
เออ อืม ไม่ขาดทุนอะเอาง่ายๆอืมได้เสพความสุข
เออไม่ขาดทุนอ่ะคือเอาจริงๆ เออคือเล่น
แล้วขายเงินได้เงินคืนอีก
ใช่แล้วยังไงอ่ะคนที่เล่นอ่ะแม่งเล่นจบแน่นอนเว้ยเพราะว่าเนื้อเรื่อง
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบอยากเสพเนื้อเรื่องเดียวเนี่ย มึงเล่นได้เลยเว้ยก็คือมึงเล่นตาม
อืม
story ไปเลยไม่ต้องเก็บ side quest
จริง จริง
ยังไงก็เล่นได้สนุกดีสนุกมาก
คือเล่นเกมเนี้ยแม่งอินกับเกมอีกไปดูหนังต่ออินกับหนังอีกถูกป่ะเออคือคือคือกูจะเป็นสายนี้ไง
เออใช่ใช่ใช่แม่งแม่งสนุกจริง อืม
ถ้าเป็นเกมที่มาจากหนังหรือมาจากอะไรเงี้ยเราต้องเสพให้หมด
อืม เออจริงให้ครบเราจะได้แบบรู้ตัวละครนี้อะไรอย่างนี้เออจริง
ให้ครบเออมันจะอิน เออ ใช่แล้วก็ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆไว้ก่อนเลยก็คือวันที่ ยี่สิบ ตุลานี้เราจะมี Day วัน
อืมเกาะบอกเพื่อน
นะเกาะบอกเพื่อนของเกม Spider-Man นะครับก็เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่ติดตามคอนเทนต์บน
ครับผม
Facebook ของพวกเราตอนนี้ก็จะมีเป็นเอ่อ ไลน์ พี
แล้วพี่
นะก็เรายังทำต่อเนื่องอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยว ต้นเดือนนี้มี Assassin's Creed ด้วยก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยในคลิปนี้ฝากติดตามคอนเทนต์ของ
อ่า ใช่
Spider-Man นะครับสองเราจะมาอัปเดต ชุดต่างๆ ability ต่างๆ ที่ควรมีอ่ะ
ใช่ใช่
เออแต่ถ้ากูเล่นเองจริงกูชอบเป็นเวนอมมากเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมแม่งเถื่อนดี
ดูแม่งแบบเท่มากอะคือเวนอมแม่งเท่จริง
เออ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอกันก็เดี๋ยววันนี้ขอตัว
ๆอืม
ลาไปก่อนนะครับพวกเราสองคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้า
หรืออาจจะเจอตอนทีเดียวเลยตอนเกาะบอกเพื่อน
เปิดวันไลฟ์เลย ตอนก็บอกเพื่อน
นะก็ไปเจอกันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ
อืม ยังไงก็กดฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องแท็กไปด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ